สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL Channel มื้อนี้แม่ซิมอนพาแฟนน้ามาเรียนว่ายน้ำแต่เช้าๆ กับบรรยากาศยามเช้าๆคนบ่ทันได้หลายพี่น้องเอ้ยเงียบ ทั้งเงียบทั้งหนาว บรรยากาศช่วงนี้ก็จะเป็นอากาศฝนแน่หนาวแน่ฝนปล่อยๆพอเป็นหวัดเป็นไข้ดีดีๆโรคโควิดก็หลายหลายประเทศ Netherlands ล็อกดาวน์อีกแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะอากาศเคลิ้มเคลิ้มแสงพระอาทิตย์อยู่ไสส่งมาให้แม่ซิมอนแน่จ้า พระอาทิตย์ก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเคลิ้มคักเคลิ้มแน่ แม่ซิมอนก็ย่างหนาวสั่นดืดๆคือกันแล้ว บรรยากาศเป็นตานอนพี่น้อง ยามเช้าๆคนก็เงียบเงียบ แม่ซิมอนตื่นไอ้6 โมงเช้า7 โมงเช้าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ไปส่งลูกไปเรียนว่ายน้ำ ไปเรียนว่ายน้ำแน่ ไปเรียนเต้นแน่ ชีวิตประจำวัน เมียฝรั่งในต่างแดนพี่น้อง <laughs> ขอบคุณที่เสียสละเข้ามารับชมให้กำลังใจแม่ซิมอนด้วยจ้า ฝากติดตามคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย